สวัสดีครับ ช่องทรัพย์รุ่งเรืองเศรษฐีนะครับ วันนี้พามาชมโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรประจำปีพุทธศักราช 2566 กิจกรรมประกวดควายไทยควายงาม และมหกรรมสินค้าชุมชนตำบลเมืองเตา จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเตา ระหว่างวันที่ 1 ถึง 2 เมษายน พุทธศักราช 2566 ณ พื้นที่สาธารณะดอนกอก ตำบลเมืองเตา อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ จะพาไปชมนะครับ ตอนนี้ในการกางเต็นท์นะครับ โดมใหญ่นะครับ ลานประกวดนะครับ หรือว่าลานโชว์สินค้าหัตถกรรมของชุมชนนะครับ แล้วก็เป็นลานประกวดกระบือนะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องทั่วเมืองไทยส่งเข้ามาประกวดนะครับ นี่นะครับ พาชมนะครับ นี่เก็บภาพในการทำงานก่อนของเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ดีครับผม ดูครับ ดู ฉีดหญ้า ฉีดน้ำใส่หญ้านะครับ กำลังฉีดหญ้าอยู่นะครับตอนนี้ ไม่ใช่ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ ฉีดน้ำนะครับ ทำให้พื้นมันอิ่มตัวนะครับ ทำให้หญ้าชุ่มชื่นนะครับ หญ้าเขียวขจีนะครับ ตอนนี้ เพื่อพ่อแม่พี่น้องได้เข้ามาได้พักได้รอนะครับ อากาศเย็นสดชื่นนะครับ แต่ละเต็นท์นะครับ ที่พักคอยควายก็มีพัดลมให้ด้วย พร้อมปลั๊กไฟ พร้อมหลอดไฟนะครับ มาดูกันครับ เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็ทำการติดตั้งพัดลมนะครับ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้มีจำนวน 100 เต็นท์ นี่พาไปชมกันแต่ละเต็นท์กันครับ หมายเลขนะครับ เต็นท์นะครับ ท่านที่จองเต็นท์นะครับ จะดูนะครับ อยู่กลางเต็นท์เลยนะครับ หมายเลข กลางเต็นท์เลย แต่ละตัวระดับลำดับนะครับ ก็จะส่งให้ดูนะครับ ตามหมายเลขที่ท่านจองนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนหมายเลขกันนะครับ เพราะว่าเราเป็นมือโปรแล้วนะครับ ต่างคนต่างที่เคยไปประกวดก็ไปหลายสนามแล้วนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนเต็นท์สลับเต็นท์กันนะครับ จองเต็นท์ท่านอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นนะครับ สามารถเข้ามาแล้วก็อยู่ได้เลยนะครับ เต็นท์ของที่เราจองไว้ นี่คือพัดลมนะครับ มีพัดลมให้ด้วยนะครับ แต่ละเต็นท์นะครับ ในงานนี้นะครับจะเป็นงานแรกนะครับ งานแรกนะครับที่มีนะครับในเมืองไทย การประกวดควายนะครับ ทำให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จสรรพนะครับ ครับ นี่ครับ นี่ทำการติดพัดลมไปเรียบร้อยแล้วครับ เจ้าหน้าที่ติดไปแล้วนะครับ กำลังทยอยติดเรื่อยๆ เรื่อยๆ อยู่นะครับ มีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะครับ มีปลั๊กไฟให้ด้วยนะครับ มีหลอดไฟนะครับ บริการ มีฟาง2ก้อนนะครับน้ำดื่ม1แพ็ค พัดลม1ตัว ปลั๊กไฟแล้วก็หลอดไฟนะครับประจำเต็นท์ให้ นะครับเป็นงานแรกนะครับที่เราทำการจัดขึ้น มาดูกัน ครับจัดเรียงครับอันนี้เจ้าที่พรมน้ำให้เรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะพรมอีกนะครับ จากอากาศร้อนๆระบายความร้อนให้ดีครับ นี่ก็จะเป็นโซน ฝั่งองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับส่วนนู้นจะเป็น น่าจะเป็น รำวงนะครับ นี่ เจ้าที่ก็ทำการติดพัดลมไปบางส่วนแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่มีการติดด้วยนะครับ บางส่วนนะครับมันก็น่าจะเก็บงานเสร็จในวันนี้ ครับ ทำการติดพัดลมไปเรียบร้อยนะครับเจ้าที่ กำลังเดินไฟเดินสาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สนใจอยากจะให้ไปร่วมการจัดงานนะครับ เรียกใช้บริการได้นะครับ อยากได้ทีมจัดนะครับ ให้ตั้งงบประมาณมาเลยนะครับ แต่ละงานที่จัดกันเท่าไหร่นะครับมีงบเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็งานนี้ก็100เต็นท์นะครับ100เต็นท์นะครับ1โดมประกวดนะครับ แล้วก็ที่พักคอย น่าจะอยู่เต็นท์ใคร เต็นท์เรานะครับก่อนจะเข้าสนามนะครับก็เจ้าที่ก็จะประชาสัมพันธ์ แล้วประกาศเรียกเข้าไปนะครับ เพราะอากาศร้อนเพื่อไม่ให้ไปออกันอยู่ที่ ข้างสนามนะครับเดี๋ยว สัตว์ของเราเครียดนะครับตอนนี้ ทำการเรียบร้อยนะครับ พัดลมเวทีนะครับ ที่เราทำการเดินสายไฟนะครับติดตั้งนะครับ ทำดีครับกิจกรรม นี่กำลังทำการเดินสายไฟอยู่นะครับ มีที่พักคอยนะครับ แล้วก็ที่อาบน้ำสัตว์ แล้วก็ที่ เอาน้ำให้สัตว์ กินนะครับ เต็นท์นะครับเข้าออกสะดวกสบายครับ กว้างดีครับ เต็นท์ใหญ่แล้วก็กว้างดี สูงประมาณ2 เมตรกว่าๆนะครับ ก็พอดีกับพวกครับหน้าร้อนนะครับอากาศมาเจาะเลย อากาศหน้าร้อนนะครับดู ก็ทำการติดพัดลมให้อยู่ แต่ละซุ้มแต่ละซุ้มนะครับ มีให้นะครับตอนนี้ พอดีเข้ามาประกวดนะครับนี่จะพาไปชม ลานอาบน้ำ จัดนะครับรับจัดหมดนะครับทุกกิจกรรมทุกงานนะครับมี ให้หมดนะครับ ครับก๊อกน้ำนะครับแล้วพื้นที่ปูนนะครับปูนซีเมนต์นะครับเวลาอาบน้ำจะได้ไม่เละนะครับ เพื่อ ความสะดวกสบายต่อการเก็บ นะครับ ต่อสัตว์ด้วยนะครับนี่ครับก๊อกน้ำนะครับ ก็มี2 4 6 7ก๊อกนะครับ ตอนนี้7ก๊อกน้ำนะครับเต็นท์นะครับ อากาศก็ร่มรื่นดีครับเจ้าที่ ฉีดน้ำพรมน้ำแล้วนะครับ นี่ก็เป็นถนนนะครับเราๆเข้ามา ก็จะไปดูที่ลงนะครับที่ลงควาย นะครับหรือว่าที่ลงสัตว์นะครับก็จะมี แล้วก็จะมีลานจอดรถให้ด้วยนะครับรถเดินทางเดียวนะครับไม่ได้ สวนกันนะครับ ห้ามสวนเลนนะครับเพื่อไม่ทำให้รถติดนะ เจ้าที่ก็ ติดไปแล้ว ก๊อกน้ำนะครับ เดินสายท่อเดินก๊อกนะครับ นี่ก็อาจสามารถรถกระบะน่าจะลงได้นะครับนี่ ก็ผู้ที่เอาควายมาลงแล้วก็ ออกค่อยผู้อื่นเอามาลงนะครับไม่ได้จอดติดไม่ได้จอดแออัดนะครับ เพื่อไม่ทำให้รถติดนะครับเพื่อความสะดวกสบาย ของพ่อแม่พี่น้อง นี่ที่ นี่ก็ลานนี้ก็สามารถจอดรถได้นะครับ นี่เป็นลานจอดรถที่1ลานจอดรถที่1นะครับนี่ก็มีก๊อก น้ำเพื่อให้ อาบน้ำนะครับหรือว่า เอาน้ำไปให้ดื่มนะครับ สัตว์เรา นี่ครับที่กว้างขวางนะครับพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ใหญ่ครับกว้างขวางมากเลย น่าจะบรรจุได้ เกือบจะ150เต็นท์หรือเปล่านะครับตอนนี้แต่เราทำไป100เต็นท์นะครับ ก็ยังเหลือพื้นที่ นะครับเหลือพื้นที่ให้อีกนะครับ ชมนะครับที่ลงนะครับเจ้าที่ก็น่าจะปรับนะครับให้รถเข้าออกง่ายๆน่าจะปรับ smooth นะครับไม่ให้มีการติดลมนะฮะ นี่เป็นที่ลง สถานที่เหมาะครับ เนื้อที่ก็ ถ้าตีก็น่าจะ10 กว่าไร่อยู่นะครับ มันก็ไม่แน่อาจจะเยอะกว่านั้น ที่ ท่าลง ก็เหมาะครับพอดีนี้ฝนตกนะ ดินก็จะชุ่มฉ่ำหน่อยๆนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะ ทำการปรับนะครับเพื่อให้รถ ผู้ที่นำสัตว์มาลงได้สะดวกสบาย นี่คือท่าลง ควาย ตอนนี้ ก็มีถนนนะครับถนนเข้าออก เจ้าที่ก็น่าจะปรับอีกสักครู่ครับ นี่ก็จะเป็นท่าลงจุดที่2นะครับ ท่าลงใหญ่ๆบิ๊กๆเลย มี2จุด ก็น่าจะเป็นการจัดงานที่เป็นระบบระเบียบนะครับ ถ้าลงให้มีนะครับ แล้วก็มีลานจอดไปนู่นเลยนะครับผม รอบๆอบต.เลยนะครับผมบรรจุได้ก็น่าจะ เกือบๆสัก400คัน <laughs> นะฮะน่าจะได้อยู่นะครับมันเยอะมากเลย ประมาณนะครับประมาณสักก็100คันขึ้นน่าจะสบาย100 ถึง 200คันขึ้นนะครับสถานที่ลง จุดที่2จุด1จุด2นะครับ ก็จะเป็นที่รถเข้านะครับ10 ล้อ6 ล้อกระบะ ที่ทำดีครับ ขอขอบคุณเจ้าที่ด้วยนะครับผู้ที่ ดำเนินการจัดงานแล้วก็ท่านนายกนะครับ กับ ประชาชนนะครับชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับที่จะได้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง มาในงานนี้นะครับ ดูกันครับสถานที่อย่างที่ก็พักหน่อยครับแดดร้อนมาก เดี๋ยวถามท่านก่อนนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้มันประมาณกี่ไร่ ไอ้หัวหน้าครับ พื้นที่ประมาณกี่ไร่ครับที่เราทำตรงนี้ครับหัวหน้า จากตรงนั้น จากไปถึงที่จอดรถเลยกี่ไร่ครับ
จอดรถ
ใช่ครับถึง30 ไร่ได้ไหมครับ
3-4 ไร่
30
30ไม่ถึง
ไม่ถึงป่ะประมาณ20ป่ะ
20
ประมาณ20 ไร่นะครับรวมองค์การด้วยฝั่งนู้นด้วยใช่ไหมครับ
โอ้ยถ้าเป็นเยอะ
30 ไร่หรือว่าเยอะกว่านั้นอีก
เยอะกว่านั้นอีก
โอเคครับประมาณ30 กว่าไร่นะครับ จะทำการไล่ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาสอบถามเรื่องที่พัก คนที่กำลังเข้ามานะครับ อยู่ไกลนะครับหรืออยู่ใกล้นะครับเพื่อความสะดวกสบาย แล้วก็จะมีห้องน้ำ องค์การนะครับ สถานที่นะ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องทรัพย์รุ่งเรืองเศรษฐีนะครับ เมื่อท่านใดสนใจอยากจะจัดงานจัดกิจกรรมนะครับ สอบถามปรึกษาได้ครับรับจัดทั่วประเทศนะครับ มีทีมงานใช้บริการนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับ เอกชนงานรัฐงานหลวงงานราษฎร์ได้หมดนะครับ พื้นที่สะดวกสบายครับกว้างขวางดี นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำการติดสายไฟนะครับติดพัดลม บรรยากาศนะครับหน้างาน พาไปชมณลาน รำวงก่อนนะครับ นี่จะเป็นลานรำวง ที่ขายของก็ที่พักควายก็จะแยกกันนะครับ ไม่ให้อยู่รวมกันนะครับ เพื่อไม่ให้บังหน้าร้านหรือว่าควายไปใกล้สินค้านะครับ นี่ก็น่าจะเป็นลานรำวงนะครับ ที่องค์การตอนนี้นะครับ เวลาร้อนครับแดดแก่ๆเลยร่มเงาร่มไม้ก็มีครับ มีเยอะอยู่ ตอนนี้ครับ ไม่ครับมาดูข้างหน้าก่อนนะครับ ถนนตั้งแต่ถนนเข้ามาเลย เป็นยังไงบ้าง จัดงานจัดสถานที่นะครับ กว้างขวางนะครับสะดวกสบายครับ ที่จอดรถก็ เยอะมากครับบรรจุได้หลายร้อยครับหลายร้อยสบายเลย รถใหญ่รถเล็กนะครับ แล้วก็มีโรงเรียนใหญ่นะครับอยู่ใกล้เคียงด้วยนะครับ มีการบริการในการนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะเริ่มงานแล้วนะครับ วันที่ 1นี่ก็อันนี้เป็นตอนที่ถนนใหญ่เข้ามานะครับ เข้ามาในงานนะแต่ที่ก็น่าจะมีป้ายไปปักนะครับ ไปปักถนนให้ครับโชว์หัตถกรรมนะครับนี่ก็เป็นถนนที่เราเข้ามาครับเข้ามาในงานนะครับ ก็อ้อมๆไปที่โรงควายแล้วที่พักคอยนะครับตอนนี้จัดดีครับจัดดีครับ work ครับก็จะมาชี้แจงให้ฟังนะครับว่าประมาณเราใช้ไปเท่าไหร่นะครับ จัดไปเท่าไหร่นะครับ ผู้ร่วมสนับสนุนเท่าไหร่นะครับ ก็จะชี้แจงหลังจบงานครับ ค่าใช้จ่ายเราหมดไปเท่าไหร่นะครับ ผู้ที่จะจัดนะครับครั้งหน้านะครับ ครั้งต่อไปก็จะได้เป็นแนวทางในการทำนะครับ กิจกรรมดีๆนะครับ เพื่อพัฒนาศักยภาพควายไทย หรือศักยภาพท้องถิ่นนะครับยกระดับให้เกิดการกระตุ้นนะครับ ในการค้าขาย การทำมาหากินนะครับ ในการพัฒนา ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ชมกันในคลิปต่อไปครับ ช่องทรัพย์รุ่งเรืองเศรษฐีนะครับ มีทั้งถ่ายโฆษณานะครับ ถ่ายใบผสมพ่อพันธุ์วัวพ่อพันธุ์ควายนะครับ ออกแบบนะครับ ทั่วประเทศทั่วราชอาณาจักรครับผม ทั่วประเทศทั่วราชอาณาจักรไทยนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย หรือว่าทั่วโลกนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่องทรัพย์รุ่งเรืองเศรษฐีครับ สวัสดีครับ หรือว่าติดตามเพจก็ได้นะครับทรัพย์รุ่งเรืองเศรษฐีนะครับ ลาแล้วครับ อากาศร้อนมากนะครับ ไปตรวจเช็คงานเพิ่มเติมก่อน สวัสดีครับ